ฝนตกพรำๆยามเช้าค่ะทุกคน ได้กาแฟดีๆสักแก้วกับบรรยากาศแบบนี้ ที่นี่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ช่วงนี้เข้าหน้าฝนแล้วนะคะ กลางเดือนไม่ใช่กลางเดือนสิ ปลายเดือนพฤษภาคมค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีนี้ฝนมาเร็ว บรรยากาศฟินเฟอร์ค่ะ ซูมให้เห็นกันชัดๆค่ะทุกคน ภูเขาลูกนี้ สวยงามจริงๆเลยค่ะ ชอบมากอ่ะ นี่คือไร่ของเรานะคะ ที่จังหวัดกาญจนบุรี อำเภอทองผาภูมิค่ะ ฝนตกพรำๆกับกาแฟยามเช้า มาดื่มกาแฟด้วยกันค่ะทุกคน ทุกคนคะ ตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะคะ แดดออก ปรากฏว่ายังไง คือไอที่ออกจากภูเขาอะค่ะ ตอนนี้เป็นหมอกแบบ มองไม่เห็นภูเขาแล้วค่ะ เต็มไปหมดเลย จากที่เราเห็นเขานิดๆใช่ไหมคะเมื่อกี้ ตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะ เดี๋ยวถ้า อ่า หมอกหมดแล้วนะคะ จะมาถ่ายให้ทุกคนได้ดูอีกทีค่ะ ตอนนี้คือบรรยากาศดีมากๆ อากาศสดชื่น ข้าวต้มร้อนๆสักถ้วยค่ะ กับบรรยากาศแบบนี้ค่ะ ในวันฝนตก เดินเล่นชิลๆข้างๆไร่เราค่ะ ได้วิวแบบนี้เลยจ้า ช่วงหน้าฝนเป็นฤดูกาลแห่งการท่องเที่ยวกาญจนบุรีค่ะ หมอกจุกๆเต็มๆแบบนี้เลย ใครไม่รู้จะไปเที่ยวไหนแนะนำเลยนะคะ อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ตอนนี้เงาะที่ไร่ของเราทานได้แล้วค่ะ สุกแล้ว ก็ได้เวลาเก็บแล้วล่ะค่ะทุกคน เห็นไหมสดๆจากต้นเลย สดๆจากไร่ของเรา เงาะทองผาภูมิ ได้มาแล้วทุกคน เงาะทองผาภูมินี่เลย เต็มแล้วทุกคน ได้เยอะเลย เอาตะกร้าหนึ่งก่อนนะ เอาไปกินก่อน แบ่งๆเพื่อนบ้านด้วย ก็ได้อยู่ประมาณนี้ค่ะ พอก่อนค่ะทุกคน ยุงเยอะมาก เอาแค่พอกินค่ะ ตัดสดๆจากต้น ได้เงาะมาแล้วค่ะ มาชิมเงาะทองผาภูมิกันค่ะทุกคน เป็นไง สดๆเลยค่ะ จากไร่ของเรา น่าทานไหมคะทุกคน หืม กรอบมาก หวานกรอบร่อน อร่อยค่ะ สักลูกหนึ่งเนาะ อืม นี่ค่ะทุกคน น่ากินมากเลย อร่อยมากๆ ลูกเขียวๆก็สวย ก็ก็ดีนะทุกคนข้างใน อืม นี่ค่ะ อร่อยมากๆค่ะ หวานร่อนกรอบอร่อย signature ของทองผาภูมิคือแห้งกรอบ อร่อยมากๆค่ะ ต้องมาลองค่ะทุกคน ใครสะดวกเชิญที่ไร่นะคะ ช่วงนี้พร้อมทานค่ะ เงาะสุกแล้ว ทุกคนช่วงนี้หน้าฝนบรรยากาศก็ดี เงาะก็ออกทุเรียนก็ออกค่ะที่ทองผาภูมิ ที่ไร่ของเรานะคะ ทุเรียนยังไม่มีผลผลิตนะคะ ทุกคนมีแต่เงาะ ช่วงนี้มีเงาะ มาทานเงาะทองผาภูมิท่ามกลางวิวเขาค่ะ บรรยากาศดีๆ เก็บจากต้น ทานกับวิว หลักร้อยหลักล้านแบบนี้ทุกคน เป็นไงคะ ฟินไม่ไหว เนาะ ที่เก็บมาเมื่อสักครู่อะค่ะ เห็นไหมกับวิวแบบนี้นะ นั่งทานบนบ้านของเราเลย ที่ระเบียง <sighs> คืออยากจะบอกว่ามีความสุขค่ะ สุขนี้หาได้ที่ทองผาภูมิค่ะทุกคน มาลองมาชิมกันนะคะ เชิญมาเลยนะที่ไร่ของเราใครสะดวกมาได้เลยค่ะ ที่ทองผาภูมิ ใครมาเที่ยวทองผาภูมิแวะมาที่ไร่ของเราได้นะ ทักมานะคะ ทุกคนขณะนี้เวลาเที่ยงค่ะ ก็คืออย่างที่บอกว่าถ้าฝนหยุดตกแล้วก็หมอก จางลงนะคะ เห็นเขาจะมาถ่ายให้ให้ทุกคนดูตั้งแต่ตอนต้นคลิปอะนะคะ คือรอมาจนถึงเที่ยงแล้วก็คือได้แค่นี้ค่ะทุกคนเห็นตีนเขาหน่อยๆยังเห็นเขาไม่เต็มลูกเลยนะคะ ครึ่งวันละอากาศยังดีอยู่เลย ถ้ายังไงก็มาเที่ยวกันนะคะทุกคน กาญจนบุรีค่ะ เหมาะสำหรับการพักผ่อนมากๆ หน้าฝนแบบนี้แนะนำเลยค่ะ